มึงไม่หยิบมันมาด้วย
ชื่ออะไรนะ
มันเรียนไม่จบ
เชื้อดี
มันเข้าแค่มหนึ่ง
โอ้โห
อันนี้ไม่ได้เรียนต่อมอไม่ใช่เหรอ
มึงพูดซะกูสะเทือนเลย
มหนึ่ง
มหนึ่งเหรอ
มหนึ่ง
อ๋อจะไม่เรียนเออใช่
มึงพูดที่กูสั่นเลยนั่นน่ะ
อ๋อ
อืม
เทอมเดียวปีนี้เทอมเดียว ก็เท่ากูนั่นแหละ เหงาอ่ะ
ไออ้อยนาวีถามว่าอุศนีเป็นไงมั่งสบายดีไหม
โทรศัพท์หลานกูนะ
สบายดีฮะ
โทรศัพท์กูไหล หลักของหลานกูไหลเครื่อง
เขาขายอะไรนะ
ทำไม
ขายอะไรนะ
มันก้มอย่างมึง
ฮะไอเด็ก
ไอ้เหี้ยกูไม่ก้มอยู่เลย
ไอสนีไอสนีมันขายอะไรนะขาย
โชว์หวย
โชว์หวยเนาะ
ไอ้สัตว์ก็จำได้ไม่ของช้ำก็ได้ไอ้เหี้ย
เออไม่ของชำ
กูบ้านนอกไอ้เหี้ยกูบ้านนอก
เหี้ยของชำเพื่อ
กู
ไอ้เหี้ยว่าไปทำไอ้เหี้ยแม่งเท่ากับขายสด
บ้านนอกกูบ้านนอกกูบ้านนอกเออกูบ้านนอก
ขายต้นไม้อย่างเดียว
เออ
เมื่อกี้กูคิดว่ารถขายกับข้าวนั่นมา หายวิ่งแบบ
เอาคันนี้ไปลากมั้ง
ไปเลย ต้องไปผ่า
เหรอ
มันเป็นซีสที่หลัง
หลัง
จ้า
นั่น
นี่ดูสิ มันไม่แก่หรอกมันรับไม่ได้ว่ะมันไม่แก่ดูมันใส่แว่นเนี่ยไม่ต้อง
อ๋อ
จบแล้วนี่แมนยู
ใครชนะล่ะ
1-1
รับไม่ได้จะใส่แว่นโลกเลย
ขนาดแฟนแมนยูมันยังไม่แทงเลยนะ
อะไรมันเท่าไหร่
ฮะ
จบ
จบไปเหรอ
เท่าไหร่
1-1
กูว่าแล้ว เชลซีไม่เตะ
เชลซีเตะดึกนะ
กินตีนนี่
ไม่กิน เคยกินแล้ว ฟันไม่ดี
นี่ตีนอยู่นี่
ฟันไม่ดี
โอ้ยไม่ต้องกัดเราจุ้ยดีจังเลย
กูยังหนักใจอยู่เนี่ยดงไก่เฮียกูเกลียดล้างหม้อไอ้เฮียหน่วยยิบหายเลย
ไม่เอาน้ำแช่เลย มึงเอาน้ำใส่ก็ต้มเลย
ต้มมันจะออก
ต้มเลย
ไอ้เฮียอีกตัวนั้นมันน็อกตายไปได้ยังไงวะ
นอนอยู่
เนาะ
อะไรอ่ะ
ไก่วะ
มันอยู่ข้างล่างนะ
ไม่อยู่ล่างเลยมัดขารวมกันมาสี่อันนะรวมกันมาเลย
โน่นเลย
ไอ้บากบอกว่า คุยกันเราถอดยศถอดตำแหน่งแล้วว่ากันเนี่ย
นี่ก็อ้อยใช่ไหม หลองนี่ก็อ้อยใช่ไหมเนี่ย
อย่าบาก
ใช่แล้วสามอ้อยนี่แหละ
เนี่ยสามอ้อยนะบอส
อืม
อ้อยนั่นอ้อยอ้อยกระเต่าอะ
อันนี้อ้อยไหนเนี่ยนี่อ้อยไหน
ไหน อันนี้อ้อยสิริพรเส
อยู่ที่ไหนบ้าน
เสมงคลเนี่ยอยู่ข้างในตรงวัดในอะเลยวัดในไปหน่อย
อาจารย์มโนดเมาไหมเนี่ย
เมาค่ะ
เมาทั้งปี
เมาค่ะ
ใช่ไหม
โน่น
แต่มัน
จานมันโน่น
เมาทั้งปีแล้วค่ะ
พี่
ไอ้
โนดสีเขียวอะ
ที่บันทึกไอ้พันที่ไอ้มันบันทึกวิดีโอเนี่ย
เฮ้ยเขาอยู่ในกลุ่มนี้เหรอ
มันสั้นนิดเดียวเองเหรอ
เออไม่รู้มัน
เออนั่นแหละ
กล้องมันสั้นมันยังไงมันแป๊บเดียวอะไร
หรอ
เอ้ยอันนี้ที่ไหนนะ
บ้านไอ้โอ
แวะกินไก่สุกประจำ
ไหนดูดิ ไอ้เหล็กด้วยไม่ใช่เหรอ
เออเรียกอะเรียกสภาพ
โอ้ยเหล็ก นะ ไอ้เหล็กไม่ไปเยอะ
ตัวเองได้มาเปล่าวะ
ไม่มาเสียดายเสียดาย
ไม่ได้มาเพราะว่าไม่มี
มันเที่ยวเอารูปมันไปแจมตรงนู้น
ดีๆนะ
เดี๋ยว
ทีตรงนี้ที
เราก็รูปเดี๋ยวคู่เธอก็ตัดต่อไปคู่จะคู่ไป ใครต่อใครก็ไปตัดต่อคู่ไอ้ช้าง
ไอ้นี่ ไอ้นี่ตอนวันเกิดดูวัน
บ้านใครวะ
บ้านโอ
เกิดก็โดนไอ้โด
อ๋อ
โอชนทิชา
นแฟนเขาว่า
เหรอ
เดี๋ยวอย่าลืมให้ต้องมานะเมษา
เออ นี่ใครวะเนี่ย
อะไรอะ
เนี่ยออสเนี่ย ผู้ประสบชัย
ไอ้สุภชัยไอ้เหลียวไงเหลียวแห่งสาย
เฉลิมเฮงกาย
อ๋อ
เป็นตำรวจ
เออนี่คนนี้นี่ถามเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ เออสองคนเนี่ย
อ๋อยไงอ๋อยสุวรรณีรัตนพิบูลกับไอ้
อืมไอ้อ๋อยอะ
ต้อย
ต้อย
อ๋อยไอ้ต้อย
ไหนเห็นไหม
ไอ้ต้อย
อะไรวะชื่อตอนนั้นชื่อการวี
กวิน กาลวี
เมื่อก่อนเนี่ย
ไอ้คนที่มีไฟตรงนี้ชื่ออะไรวะ
เมื่อก่อนชื่อต้อยสมฤดีหอมสมทรัพย์อ่ะ
อืม
อันนี้ไก่
นี่เออนี่ออสนี่เนี่ย
นครบัวผันไง
นคร
เหรอ
เมื่อคืนก่อนก็มาบ้านเราเนี่ย
นายก
เหรอ โอ
อืมนายก้
จำไม่ได้เลยเนี่ย
นายกอบตทับไทย
เหรอโอ้
ปกติไม่มานะเพื่อนมาอย่างเดียว
นะมันชอบมากินข้างนอก
แล้วเหล็กอยู่ไหนเนี่ยเหล็กอะ
ในบ้านมันไม่ค่อยอยากจะกินเนาะ
เหล็กไอ้เหล็กตอนนี้อยู่ตม
ตมน่านหรืออะไรไม่รู้
ไอ้ด่านกู้ดู
เรียกไหนเนี่ย
มันไม่กลับบ้านเหรอ
พัฒนาสงคราม
พัด
ไม่กลับบ้านเลยเหรอ
ยังไม่เห็นเลย
มันไม่มาเลยเหรอ
ครับ มันก็อยู่บ้านนะ
อ๋อใช่ใช่นี่เลย
ฮะ
มันก็อยู่บ้านนะ
ตอนเนี้ย
แล้วทำไมไม่โทรหามันล่ะ
อ้าวเฮ้ยไม่บอกอ่ะ
กูไม่มีเบอร์มัน เออกูถามเมียกูเมียกูบอก
เมียมีเบอร์มันป่ะ
เนี่ยเราเห็นหน้าเธอเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
มันกินเหล้าอยู่ป่ะเนี่ย
นี่ก็ยิ้ม นะ
กิน
นี่ก็ยิ้มเนี่ยเห็นไหม
ให้ไปตามได้ปะล่ะ
ส่วนมากมันกินไอ้พงศักดิ์
ไม่เป็นหรอ
มันตำรวจด้วยกันน่ะ
เรา ไม่รู้เราไม่ค่อยเศร้ากับเขาน่ะ
อย่างว่า
เอออันนี้ใครคนนี้ใคร
ไหนไอ้นี่ไอ้นั่นไงปังทองไงน้อยปังทองอ่ะ
อ๋อ
ที่เมื่อก่อนตัวใหญ่ๆ
เหรอ
เดี๋ยวนี้โอเคนะ
ตอนนี้หนูแดงไปหาเขาเมื่อกลางวันนะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วเฮียเขาไม่งงเหรอ
เฮ้ยไป เออเหมือนฉลองไอ้โหนกสวัสดีกัน เห็นแล้ว จะหวัดดีใช่ไหมก็เพื่อนกัน
ใคร
ไอ้โหนก
สวัสดีใคร
หวัดดีแล้ว
ไม่อ่าน
เฮ้ยแต่
แต่เราไปหวัดดีแฟนเขาเพราะว่าหน้าพี่แกแบบ
นึกว่าเป็นพ่อเลย
เออใช่ไหมเออมันรุ่นนะ ที่ไหนได้เกิด 10
พี่นิด
ปีนี้เขาแก่กับเรา
พี่นิดแก่กว่าเราเยอะ
แก่กับเราเยอะ
อ๋อ เออ10ใช่ ก็จะคุยดีว่ะ
คุยดีพี่นิด
เล่นกล้องเหมือนกันเล่นดนตรีเหมือนกันอ่ะนี่เข้าทางนี่
แต่ไอ้หนุ่มมักจะโพสต์เรื่องลูกนะ เขาลูกไม่ถูกใจอะไรประมาณ
มันวิ่งรถตู้หรือไปดี
ฮะ
มันวิ่งรถตู้หรือ
นี่เขาไม่ได้วิ่งแล้วเลิกวิ่งแล้ว
ไหนไก่ตี
ที่งาน
ไก่ตีหม้อ
ไก่ตีหม้อ
งานนี้พี่แบกก็ไปถ่ายให้ไม่ใช่เหรอ
ทำตั้งแต่เมื่อคืน
เราเพื่อน
ทำตั้งแต่เมื่อคืน
ไก่คนนี้ป่ะ
เราเน้นสมุนไพร
นี่ตีหม้อเมื่อคืนนี้ไก่เขย่าเหรอ
นี่ใครเนี่ย
ไก่เขย่า
นี่ใคร
เขย่าทั้งเมื่อยเลยไก่เขย่า
เจ้าอะไรนะเดี๋ยว
แล้ว
ชื่ออะไรนะ
เดี๋ยวนะ
สิ ชื่ออะไรนะ
เนี่ย
ไม่ใช่
อยู่ใกล้นครอ่ะ
เลื่อนไปแล้ว
ใกล้นครอ่ะ
บุษกร
ไม่ใช่
ผู้ชาย
วัชรินทร์เรืองมาลาย
เออวัชรินทร์ตอนนี้เป็นอะไรตำรวจอยู่
ผอวัชรินทร์
จ้ะ
เป็นผอกองช่าง
เป็นนี้
กองช่าง
อยู่ทนงนี่
คนไหน
วัชรินทร์เมือง
นี่คนอยู่หลังไอ้เหลียวนี่
โอ้ยเหลียวตายไปแล้ว
อาจารย์เว้ย
อาจารย์เหรออาจารย์จะ
เว้ยนี่ไม่เหลียว
ไอ้เหลียวเนี่ยอยู่หลังไอ้เหลียวนี่วัชรินทร์นี่นคร
ไหนกูดูเลยล่ะ มึงไม่ต้องเอาแว่นให้กูกูไม่เอา
กูส่งแต่โทรศัพท์ไอ้เหี้ยแว่นกูยังอยู่
ไอ้วัชรินทร์ตัวน้อยๆตอนเด็กขี้มูกเยอะ
ก็ตอนเนี้ย
ที่มันชอบกั้นผมมากเลยนะ
ใคร
วัชริน
คุยแต่กับเมียเนาะ
สักหน่อยสักหน่อย อาทิตย์นึงเลยยังไม่ได้คุยกันเลยนะ
อาจารย์
ชอบกั้นผมมาก
คนนี้มันใครเนี่ย
ไหน
อ้วนบึก
สิริพรไงอ้อยสิริพร
สิริพรเส
เสมงคล
เสมงคลอ่ะ
เด็กสัมภาษณ์ ขำขำเฮ้ยนางคนนี้ชื่อดังนะ ดังตรงไหนวะ
เรื่องนี้มาอากาศหนาว
เย็น โอ้ยเมื่อคืนนะขนาดเมื่อคืนนั่งได้กันข้างในประตูเปิดด้านเดียวอ่ะ
ออดออด
โอ้เย็นมาก
เอาดึงโต๊ะนั้นมาที่กูจะเผา กูจะจุดไฟนะกูหลอกกูหนาว
ไหนอ่ะ
โต๊ะนั้น
มึงบ้าไป
โทรศัพท์ใคร
ไปยกเตาถ่านมาดิ
เครื่องยังแพงแพงเล่นหาอะไรก็ไม่ได้โทรเอารับสายอย่างเดียว
โอ้โห สนิทกันทั้งนั้นเลยนะแหม มีกูไอ้เกียงไอ้โลด เราสามสี่คนเนี่ยหนาว มันสามคนเป็นไง
ร้อนนะมันหนาว
เออ
เราสี่คนน่ะหนาว
ข
สามคนมันร้อนใส่
ขำไม่โนบอกกระบวนไม่สนใจสนใจคนใน YouTube เนี่ยชื่ออะไรคนอะไร
นิดไม่ใช่เหรอ
เนี่ย
ใครวะ
กับแฟนไอ้กมลไง
อ๋อ
น่ารัก
น่ารัก
น่ารักมากเลย
แต่กมลพร้อมพิมพ์
กมลพร้อมพิมพ์ไง
เฮ้ยไหนมาดูใกล้ๆหน่อย
โอ้โหไม่ใช่เหรอ
เออกูสายตายาว
อ๋อ
ใส่ยาวก็ต้องมองเห็นดิว่าเออ
เออ
แม่ไอ้เหี้ยสนใจกูนี่ออกอาการนะแต่ไอ้พวกเงียบๆเนี่ย
คงไม่ใช่แม่ของลูกมั้ง คงไม่ใช่แม่ของลูก
เฮ้ยเดี๋ยวนะขอนิด
โอ้โหใส่เลย ไม่ชัดใช่ไหม
ไม่ชัดไม่ชัด
อยู่ไอ้ไม่อันนี้ไงลิขสิทธิ์ยูทูบไง
แล้วก็ว่าคุณหนุ่มเขา
เฮ้ยโอ้ยูทูบเฮ้ยยูทูบ
ใครจะอัพโหลดต้องขอ password ที่นี่นะ
เหรอมามามาขอเฮ้ยนี่เมื่อก่อนเรามา บ้านหลังนู้น
เธออยู่3
มีงาน
ฉลอง3/5
บวชหรืออะไร
หรือ6
เอาไอ้เต้ยที่อยู่
เออลูกติดตั้งอะนะ
เออลูกตะตั้งมันเอาคาราโอเกะมามันชวนกูมากูไม่รู้ว่าบ้านใครนี่กูขี่รถผ่านเมื่อก่อนมีทางเนาะเขายังไม่ได้ปลูกต้นไม้นะ
เมื่อก่อน
เราเข้าไป
ซื้อที่นี้เราเพิ่งซื้อที่แล้วเราถมไว้เฉยยังไม่มีปลูกอะไรเลย ตอนงานบวช
ดีจังเลย
ตอนงานบวชต้นมะม่วงน้อยอยู่
ก็ดีนะ เขาไปทำงานเขามีตังค์กลับมาซื้อที่แต่เราไปทำงานไม่มีตังค์กลับมาซื้อที่
กูนี่ยิ่งนับวันกูทำไมกูยิ่งมีแต่หนี้
ใช่มันไหม
มาแล้วมาแล้ว
ร้อยโลดไม่ใช่เหรอ
ไอ้นั่นไงรถกูไม่ได้ออกมา
เอามา
แล้วเข้ามาได้
มาก็เอง
มันต้องเลื่อนรถเข้ามาข้างใน
มันขวางต้องรถเองนะวะ
รถกูอะรถมึงอะขวางก่อนมึงอะจอดไม่ดี จริงๆไอ้ตรงนี้ต้องเข้าได้สองมึงก็มาหนึ่ง
ไอ้เหี้ยกูขับมามึงโทษใครเนี่ย
เอาเหรอรถมันนะไม่ใช่กูไม่รู้อ่ะกูโทษเจ้าของรถ
พรุ่งนี้แต่มะม่วงเราออกดอกแน่เลย
เออ
นะ
รดน้ำบ่อยไปเลย
เพื่อนเขามาแล้วก็หยุดคุยกับเพื่อนมันก็ได้
เนี่ยเห็นป่ะเขาเรียกอะไรนะกรรมเขาเรียกกรรม
เต้นเลยหรือว่าเพื่อนเอ้ย
ไอ้ฉลองนี่ใครอะเนี่ย
จ้า
ฮัลโหล
เสื้อขาวเนี่ย
เออ
ก็สุภชัยไง
ใครไหน
ก็ศักดิ์ชัยหาดใหญ่
อยู่วังไสบูรณ์
นี่
ใช่สุภชัยชัยการ
อ๋อมาบ้านฉลอง
ไม่ใช่
ใช่
สุภชัยอยู่นี่นี่หาดใหญ่อยู่นี่
เออ
เสื้อขาวเนี่ยเสื้อขาว
ก็อยู่กับใครน่ะ
พี่ของไอ้นั้นป่ะยุกินป่ะใช่ป่ะ
เสื้อขาวเนี่ย
ชายกูลเลยนะ
สวัสดีเพื่อน
สวัสดีเพื่อน
จะไปแล้วเนี่ย
จะรีบไปไหนอ่ะ
เออ
ไปมาสักทีโทรไปก็ไม่รับสาย
กินอะไรวันนี้ แล้วมันมีเบนไหม
เฮ้ยมึงไม่ร้อนเหรอมึงใส่เสื้อ
มึงถอดมากูจะใส่ไง
กูไม่ได้บรรจุไขมันเหมือนมึงไง
นายก
จุไขมัน
อ๋อไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
พวกเนี้ยมันมากันเนี่ยมันจริงๆมันน่าจะถอดเสื้อ
แต่ยกกันนะ
หนาวจะ
เดี๋ยวผมมานั่งนี่
เดี๋ยวมันก็ไป
แต่ว่าเก็บรายละเอียด
นี่ใครอะไร
เหล้า
เฮ้ยนั่งดิไม่นั่งนั่ง
เดี๋ยว
เนี่ยตูดที่สั่งสั่งเลยเนี่ย
เออคนนี้ตอนแรกเราว่า
โกโก้ขอแก้วผม
ไม่ใช่สุดท้าย
ขอแก้วผมไป
ไปล้างไม่ใช่เหรอ
ผมเอาเบียร์เลยไม่เอา
เออเดี๋ยวจะให้มึงมาหน้าเซเว่นมึงมาหน้าเซเว่น
กินกาแฟปะล่ะ
เดี๋ยวให้ทูนไปรับ
ปกติไหม
ใครวะ
ใครอีกอ่ะ
เออเดี๋ยวให้ทูนไปรับหน้าเซเว่นใครอะถูกว่ากูไม่ได้คนแห่งนี้ว่ะ
เซเว่นไหน
พี่สาวเขาอยู่
ใคร
ไอ้บ้านไอ้พลบ้านไอ้พลอยู่ตรงไหน
ที่นี่เหรอ
คนไหน
เออ เออเข้ามาเดี๋ยวเออเดี๋ยวมึงคุยกับยันเนี่ย
ถ้าคนถมมนอยู่ตรงเนี้ย
เออมึงเข้ามาหน่อย
ใครอ่ะ
แล้วเจอมันนู่น
ใครนะ
ไอ้เองจะเข้ามา
ถามกันใครใครไม่รู้จะติดใครแล้วไม่ตอบสักที
เออ
ที่ถ่ายตีด้วย iPad มั้งคุณเนี่ย
ใครน่ะ
เฮ้ย
พระพัน
ขับรถเข้าไปในนู้นเลย
ติดอุดิตนู่นนะ
เกียงเพื่อน
โอ้ย
เพื่อน
ไม่สบายเหรอ
นี่ไปยกถังแก๊สเพิ่งจะหายเนี่ย
เกียง
ไม่ได้เนี่ย
เกียง
มาตรงนี้มาเต็งแล้ว
ขยับรถเข้าไปในนู้น
9
ขยับรถเข้าไปในนู้น
ยังมึงกินอะไร
ผมว่าเอาโต๊ะออกดีกว่านั่งกับ
นั่งกับพื้นเนาะ
ขยับเลยกุญแจ